ครับเนี่ยเมื่อวานนี้ ผมก็ออกมานะครับ ออกมาเมื่อวานก็มาฉีดฮอร์โมนนะครับเขาเขียนข้างซองไว้ว่า อาหารเสริมนะครับ ผมก็ไม่ฉีดฉีดผมฉีดก็ผมฉีดเดินฉีดแต่ตามคันนานะครับ เดินฉีดแต่ตามคันนา ผมไม่ผมไม่ได้ลง ลุยตาม กลางนานะครับ ตามวิ่งนานะครับ หรือตามแปลงนานะครับ เหตุผลที่ผมไม่ไม่ ไม่ลงไป ในฉีดกลางนานะครับ คือ หนึ่งข้าวมันสูงแล้วนะครับข้าวมันสูงซึ่งข้าวก็สูงมากนะครับ นี่ข้าวมันสูงมาก แล้วทีนี้มันจะมีผลเสียต่อ ต่อข้าวนะครับ นี่ที่ผลเสียที่ผมจะบอกว่าก็ก็คืออย่างนี้ครับ นี่นี่คือเป็นรอย มันจะเป็นรอยไปอย่างนี้นะครับ แล้วทำให้ข้าวเราล้มอยู่นะครับ มันจะ ถ้าข้าวโตอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่ค่อย ตงกขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราเดินอย่างเงี้ย มันจะ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ข้าวมันยังไม่มีน้ำนมนะครับ แล้วมันก็ เพิ่งเริ่มมีน้ำนมเอง มันจะ ทำให้เม็ดข้าวเน่าไปเลยนะครับ แล้วผมก็ถึงเหตุผลที่ผมไม่ลงลุยคันนานะครับ เนี่ยก็ดูดูดูนะครับว่า เนี่ยความสูงนะครับ ความสูงของต้นข้าวนะครับ ความสูงของต้นข้าวนะครับ เนี่ยก็ก็ก็สูงผมก็คือว่าสูงเยอะอยู่พอสมควรนะครับ สูงเยอะอยู่นะครับ ก็ แทบจะอกผมเลยนะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผม ครับนี่เป็นไส้เดือนนะครับคุยไส้เดือน ที่มีสองเหตุผลที่ผมไม่เดินลุยนะครับ